สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเมย์จะมารีวิวสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือ Atomy Synergy Ampoule Program เป็นโปรแกรมดูแลผิวรายสัปดาห์นะคะ ต่อเนื่องเป็นเวลา 4 สัปดาห์ค่ะ โดยเมย์จะนำข้อมูลมาเล่ากันแบบละเอียดเลยนะคะ ว่าแต่ละตัวมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ เปิดใช้ยังไง รวมไปถึงวิธีใช้ค่ะ ว่าถ้าอยากใช้ให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดควรใช้ยังไงค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงข้อมูลนะคะ มาดูที่packaging กันก่อนค่ะ Made in Korea ผ่านการวิจัยและผลิตจาก Kolmar BNH นะคะ ซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตสกินแคร์ให้กับแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำมากมายค่ะ ส่งตรงมาจากเกาหลีสวยหรูดูแพงมากตั้งแต่ตัวกล่องแล้วค่ะ เปิดมาข้างในก็จะเจอแอมพูสีขวดนะคะ ทั้งหมดจะยังคงอยู่ในโทนสีขาว สีทอง สี rose gold ซึ่งหมายถึงยังไม่ได้เปิดใช้ค่ะ ส่วนที่เราเห็นในขวดนะคะ จะเรียกว่าคอแอมพูวิธีเปิดใช้คือให้กดฝาแล้ว Active Ampoule จะลงมาผสมกันค่ะ วิธีการใช้งานแบบนี้นะคะ เป็นความใส่ใจของทางแบรนด์ที่ต้องการคงประสิทธิภาพของส่วนผสมไว้จนถึงมือเรา ให้เราได้ใช้สกินแคร์ที่สดใหม่ หลังจากนั้นนะคะ ก็เปลี่ยนไปใช้ฝา dropper ได้เลยค่ะ Atomy Synergy Ampoule Program นะคะ ประกอบไปด้วยแอมพูทั้งหมด 4 ตัว เรียงจากซ้ายไปขวานะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าโค้ด0นะคะ Advanced Hydration สีเหลืองโค้ด1 Vita Luminous สีทองโค้ด2 24K Gold Infusion นะคะ แล้วก็สีม่วงโค้ด3ค่ะ Miracle Rejuvenating Atomy Synergy Ampoule Program จะเริ่มที่โค้ด0นะคะ ไม่ใช่โค้ด1 เนื่องจาก Advanced Hydration เป็นสูตรสำหรับเติมความชุ่มชื้นนะคะ ให้ผิวที่ติดลบกลับมาเป็นปกติก่อนค่ะ ความชุ่มชื้นสำคัญยังไงนะคะสำหรับใครที่ติดตามเมย์ก็จะรู้เลยว่าเมย์ให้ความสำคัญกับความชุ่มชื้นมากๆค่ะ ไม่ใช่เพราะผิวแห้งแล้วค่อยเติมความชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่าความชุ่มชื้นเนี่ยสำคัญกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ เนื่องจากน้ำและความชุ่มชื้นนะคะ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของผิวค่ะ หากสูญเสียไปนะคะ ผิวของเราก็จะอ่อนแอ แพ้ง่าย ระคายเคืองง่าย เป็นสิวผิวแห้งลอก แต่ในขณะเดียวกันก็มันเยิ้มค่ะบำรุงอะไรลงไปก็เห็นผลได้ไม่สุด ดังนั้นนะคะ สิ่งแรกที่เราควรบำรุงคือการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเรากลับมาเป็นปกติก่อนค่ะ แล้วก็รักษาสมดุลนะคะ ให้ผิวยังคงความชุ่มชื้นอยู่เรื่อยๆค่ะ Advanced Hydration นะคะ เป็นแอมพูสีฟ้าใส มี oil แคปซูลเล็กๆด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ หอมแบบสดชื่นนะคะ เป็นธรรมชาติ เวลาจะใช้นะคะ ให้ blend ตัวแคปซูลเข้ากับแอมพูค่ะ ก่อนทาลงไปที่ผิวนะคะ เนื้อสัมผัสที่ได้จะเหลวใสเกลี่ยง่าย ซึมง่าย ให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ผิวดูฉ่ำวาวเล่นแสงแต่ไม่หนึบเหนอะหนะค่ะ โค้ดศูนย์เมย์ใช้เหลือเท่านี้แล้วนะคะแอมพูหรือว่าคอตัวนี้นะคะ จะเป็น NMF หรือ Natural Moisturizing Factor เป็นส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิวค่ะ นอกจากจะช่วยเติมความชุ่มชื้นนะคะ ยังช่วยเสริมชั้นผิวช่วยปกป้องผิวของเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่โค้ด1 Vita Luminous นะคะ ตัวนี้เป็นแอมพูวิตามินค่ะ มีทั้งวิตามินซีอย่าง Ascorbic Acid และวิตามินรวมอีก 12 ชนิดนะคะ ที่เด่นๆเลยก็จะเป็นวิตามิน B3 และ B5 ค่ะทำไมต้องเป็น Ascorbic Acid เนื่องจากว่าเขาเป็นวิตามินซีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ชะลอริ้วรอย ลดความเสียหายจากรังสี UV กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและลดเลือนจุดด่างดำทำให้สีผิวเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของวิตามิน B3 นะคะ คือเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยเรื่องสิวอักเสบ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เสริมความแข็งแรงของชั้นผิว แล้วก็ช่วยเป็น whitening ด้วยค่ะ ประโยชน์ของวิตามิน B5 นะคะ คือเขาจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น กักเก็บความชุ่มชื้น ลดการอักเสบ ลดรอยแดง ลดอาการแพ้อาการคันค่ะ นี่แค่วิตามินแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ ตัว Vita Luminous เป็นแอมพูสีเหลืองนะคะ กลิ่นหอมบางๆ กับเนื้อสัมผัสลื่นๆค่ะ เกลี่ยง่ายมาก ให้ความชุ่มชื้นเคลือบผิวและเล่นแสงมากๆนะคะ หลังทาจะมีความหนึบเล็กน้อย แต่ถ้าเขาเซ็ตตัวจะไม่เหนอะแล้วค่ะ ปกติวิตามินซี ascorbic acid จะมีความเป็นกรดค่อนข้างสูงนะคะ เวลาที่เราทาลงไปที่ผิวจะมีความรู้สึกยิบๆค่ะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ เนื่องจากทางแบรนด์ทำสูตรมาให้แล้วนะคะ ให้เราสามารถใช้ได้ไม่รู้สึกระคายเคืองค่ะ แต่เนื่องจากเขาเป็นวิตามินซีที่ไม่ค่อยเสถียรนะคะ แล้วก็อยู่ในขวดที่ใส่กิ้งแบบนี้ แนะนำนะคะว่าให้วางหลบแดด ใช้ให้หมดภายใน 1-2 สัปดาห์หลังเปิดใช้ สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน แนะนำให้ใช้ก่อนนอนนะคะ แต่หากอยากใช้ตอนเช้าก็อย่าลืมทากันแดดด้วยนะคะ มาต่อกันที่โค้ด2อย่าง 24K Gold Infusion ค่ะ ตัวนี้เปล่งประกายและโดดเด่นด้วยสีของทองคำนะคะ หลังจากผสมสาร Active Ampoule ลงไป จะยิ่งขับเน้นให้เนื้อสัมผัสดูมีความแพงและ glow มากขึ้นค่ะ Active Ampoule ตอนกดลงในขวดจะเป็นสีน้ำตาล แต่พอผสมแล้วจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ น่าใช้มาก โค้ด2นี้นะคะ คอหรือว่าแอมพูของเขานะคะ จะเป็นทองคำค่ะ ส่วน Active Ampoule นะคะ จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เปปไทด์ค่ะ มาดูกันทีละตัวนะคะว่าสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เปปไทด์มีประโยชน์ต่อผิวยังไงบ้างค่ะ ประโยชน์ของสารต้านอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเกิดได้จากกระบวนการในร่างกายของเราเองนะคะ รวมไปถึงมลภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา เช่น แสงแดด ฝุ่นควันทำให้เรานะคะ ต้องเผชิญกับอนุมูลอิสระทุกวันค่ะ อนุมูลอิสระเป็นตัวร้ายนะคะ ถ้ามีมากหรืออยู่นานนะคะ ก็จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อผิวแล้วก็ร่างกายของเรา ถ้าผิวนะคะก็คือก่อให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย ถ้าร่างกายนะคะก็อาจร้ายแรงนะคะ อาจนำไปสู่ปัญหาด้านสุขภาพได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อผิวที่แข็งแรงและดูอ่อนกว่าอายุจริง นอกจากดูแลสุขภาพร่างกายแล้ว เราจำเป็นต้องใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระเป็นประจำด้วยนะคะ สารบำรุงในกลุ่มของเปปไทด์นะคะ มีประโยชน์ต่อผิวแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยเปปไทด์นะคะจะมีด้วยกันหลายชนิดทำให้มีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่น ส่วนผสมที่มีในโค้ด2นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไตรเปปไทด์1ค่ะ ช่วยให้ผิวกระชับขึ้น firm ขึ้นนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยให้ริ้วรอยต่างๆ ดูจางลง และผิวดูมีสุขภาพดีขึ้น สรุปนะคะ สูตรนี้เขาก็จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแข็งแรงยืดหยุ่นกระชับ และลดริ้วรอยบางๆนะคะ ให้ผิวของเราดูเรียบเนียนค่ะ เนื้อสัมผัสสีเหลืองทองใสนะคะ เห็นทองคำได้ชัดเจน เราจะ blend ทองให้เข้ากับแอมพูก่อน หรือจะ blend ที่ผิวเลยก็ได้เช่นกันค่ะกลิ่นหอมละมุนอีกเช่นเคย แต่ว่าจะคนละกลิ่นกันนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสูตร สูตรนี้ก็ยังคงความเกลี่ยง่าย ซึมง่ายให้ความชุ่มชื้นได้ดี มีความเล่นแสงช่วยให้ผิวกระจ่างใส ให้ความเคลือบผิวคล้ายทา oil บำรุงแต่ไม่เหนอะหนึบหนับโค้ด3นะคะ เมื่อผสมแล้วแอมพูจะเป็นสีม่วงค่ะ คือสีสันน่ารักทุกขวดเลยนะคะ ยิ่งมาวางเรียงกันคือน่ารัก แต่ในขณะเดียวกันก็สวยหรูดูแพงค่ะ ตัวนี้นะคะส่วนผสมเด่นจะเป็น NNF แล้วก็เปปไทด์ที่เมย์ได้พูดถึงไปแล้วนะคะ และที่เพิ่มเข้ามานะคะจะเป็น EGF ค่ะ EGF นะคะหรือ Epidermal Growth Factor เป็นโปรตีนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็ hyaluronic acid ค่ะ ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิว ในร่างกายของเรานะคะมี EGF อยู่แล้วค่ะ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ EGF ของเราก็จะลดลง เป็นหนึ่งในสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ผิวของเราเสียความชุ่มชื้น เสียความยืดหยุ่น แล้วก็เกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากมีผิวที่ดูเด็กกว่าอายุจริง การใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ EGF ก็เป็นตัวช่วยในการฟื้นฟูผิวแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้เช่นกันค่ะ เนื้อสัมผัสของโค้ด3เขาจะมีความเข้มข้นเกือบเป็นโลชั่นนะคะ แต่ยังมีความลื่น เกลี่ยง่าย ซึมไว ให้ความชุ่มชื้นได้ดี และไม่เหนอะหนะเหมือนเดิมค่ะ สูตรนี้เมย์ไม่ค่อยได้กลิ่นนะคะ ในกล่องจะมีแอมพูขวดละ 10 กรัม ทั้งหมด 4 ขวดเรียง 0 1 2 3 วิธีเปิดใช้ค่ะ ให้เราเริ่มจากแกะห่อพลาสติกช่วงฝา กด Active Ampoule บนฝาให้ลงมาผสมกับแอมพูหรือคอแอมพูที่อยู่ข้างล่างนะคะ เปลี่ยนไปใช้ฝาที่เป็น dropper โดยตัวหลอดของ dropper ค่ะ เขาจะมีแกนกระดาษห่อมาอีกชั้น อย่าลืมดึงออกก่อนนะคะ เนื่องจากเป็นการผสมสดระหว่างแอมพูและ Active Ampoule เพื่อความสดใหม่ของแอมพูและเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของสารบำรุง ดังนั้นจะใช้แล้วค่อยผสมค่ะ และหลังผสมจำเป็นต้องใช้ให้หมดภายใน 1-2 สัปดาห์ ทุกตัวหลังผสมเสร็จสามารถเปิดทาได้เลยนะคะ แต่ตัว Vita Luminous Code 1 ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงให้ผงวิตามินซีละลายหมดก่อนแล้วค่อยเริ่มใช้นะคะ วิธีใช้นะคะคือเราจะใช้เขาในขั้นตอนของแอมพูหรือเซรั่มนะคะ เรียง 0 1 2 3 ขวดละ 1 สัปดาห์ค่ะ โดยก่อนหน้าจะลงแอมพูนะคะ ใครมีโทนเนอร์และน้ำตบนะคะ ก็สามารถลงไปได้ตามปกติค่ะ ตามด้วยแอมพูนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นจะทาครีมหรือไม่ทาครีมก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับผิวของเรา แนะนำให้สังเกตและปรับใช้อีกทีนะคะ เนื่องจากสภาพผิวของแต่ละคนไวต่อส่วนผสมไม่เหมือนกัน การใช้น้อยไปก็ไม่ดีนะคะ ผิวเสียสมดุลหรือถ้าใช้มากไปก็เสี่ยงต่อการอุดตันค่ะ สรุปนะคะ Atomy Synergy Ampoule โปรแกรมนะคะ เป็นโปรแกรมการบำรุงผิวต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ ที่ช่วยดูแล basic การบำรุงผิวอย่างการเติมความชุ่มชื้นได้ดี แถมยังช่วยบำรุงและฟื้นฟูปัญหาผิว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีผิวไม่สม่ำเสมอ มีจุดด่างดำ ดูหมองคล้ำ ผิวไม่กระชับ หรือว่าเริ่มมีริ้วรอยค่ะ เนื้อสัมผัสดีเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนอะหนะนะคะ กลิ่นดี มีลูกเล่นแล้วก็สร้างประสบการณ์การบำรุงผิวที่น่าสนใจค่ะ สามารถใช้ร่วมกับสกินแคร์ของ Atomy หรือสกินแคร์ที่เรามีได้เลยนะคะ เพียงแค่อย่าลืมปรับลดจำนวนผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับสภาพผิวของเรา แล้วก็อย่าลืมทากันแดดในขั้นตอนสุดท้ายของการบำรุงผิวในช่วงเช้าด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถติดตามและสั่งซื้อได้ที่ช่องทางที่เมย์ขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ในกล่อง description ด้วยนะคะ ให้ง่ายต่อการกดคลิกค่ะ เมย์ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบบำรุงผิวเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ